ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชาย วิทย์ดำรงค์นะครับให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันสะบ้าทอย นะครับของทางเทศบาลเมืองนครพนมในครั้งนี้นะครับ
และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครพนมได้รู้จักการละเล่นกีฬาพื้นเมือง 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้เกิดความสามัคคีและเข้าใจในกฎกติกาในการเล่นสะบ้าทอย 3. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ การละเล่นกีฬาพื้นบ้านให้คงอยู่ การแข่งขัน สะบ้าทอยในวันนี้ มีการจัดการแข่งขันเป็น2ประเภท คือประเภทชาย5คนและประเภทหญิง5คน มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจากทั้ง25ชุมชน เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจแก่พี่น้องชาวชุมชนตลอดจนพนักงานเทศบาลพนักงานครูที่ร่วมในการแข่งขันในวันนี้ กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวปราศัยและเปิดพิธีการแข่งขันสะบ้าทอยเนื่องในวัน ประเพณีสงกรานต์นครพนมรื่นรมย์บุญปีใหม่ไทยลาวและถนนข้าวปุ้น ประจำปี 2557 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่าน นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา ท่านรองนายกท่านคณะผู้บริหาร ของเทศบาลเมืองนครพนมตลอดจนพี่น้อง ชาวจังหวัดนครพนม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรวมถึงสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันสะบ้าทอยของเทศกาลเมืองนครพนมเนื่องในงานประเพณีสงกรานต์นครพนมรื่นรมย์บุญปีใหม่ไทยลาวและถนนข้าวปุ้นประจำปี 2557 ในวันนี้พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานวันนี้ก็ขอได้จงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านมีความสุขมีความเจริญให้สมกับเป็นเมืองที่คนอยู่แล้วมีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันสะบ้าทอยณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านสมชาย วิทย์ดำรงค์ นะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันสะบ้าทอยนะครับของทางเทศบาลเมืองนครพนมในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และท่าน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดสนามแรกนะครับสนามข้างหน้า เดี๋ยว
ท่าแรกนะคะสลอยตะครุบได้ถึงท่าที่สองหรือยังลูก ท่าสองใช่ไหมคะอีอกตะครุบได้ค่ะ
ที่ท่าแรกเมื่อสักครู่เป็นท่าสลอยนะครับ อันนี้เรียกว่าอีอกกับอีเอิร์กนั่นแหละครับมาอีเอิร์ก มาอีเอิร์กแล้วอีอกนี่สิลกจะยังงงอยู่มันอกอย่าง มาอีเอิร์กนะครับสลอย แล้วมาอีเอิร์ก อีเอิร์กมามาอย่างไร มาหัวเข้า แล้วก็เอิร์กมาหมากหัวเข้า ก็เอาหัวเข่าหนีบแล้วก็กระโดดครั้งเดียว นะครับ ครับตะครุบได้นี่เขาเรียกตะครุบนะครับ นะครับ เบิ่งในลูกนะ เวลานั่งยิงอะไรระวังมันแลบออกมาเลย จักอย่างเป็นอย่างไม่ออกมา เอา นะครับเขาเรียกว่าแก้แทนกันได้ใช่ไหมครับใช่ไหมอ้าวแก้ได้จากหมากอีเอิกมาเป็นหมากหัวเข่าจากหัวเข่าแล้วก็จะเป็นอะไร สอยม่วง ฮะ เป็นสอยม่วง นี่เขาเรียกสอยม่วงนะครับสอยม่วง ตะครุบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า โยนแรงไป นะครับเลยเส้นสีฟ้าก็จะถือว่าเน่า นะครับภาษากลางก็ว่าฟาวบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเน่า นะครับ ก็แก้แทนกันได้นะครับ
ไม่แก้ไม่ได้ค่ะเน่าต้องทำ
อ้าว เมื่อกี้เป็นสอยม่วงนะครับตะครุบไม่ได้ ต่อไปเป็น โอ้ยังอยู่สอยม่วงอยู่ไม่ต่อไปเป็นท่าที่6ท่าตาตุ่มนะครับตาตุ่ม ตาตุ่มนี่กระทุบได้นะครับ ตะครุบได้ นะครับตะครุบได้ถ้าเกิดกระโดดไปแล้วนะครับกระโดดไปแล้วเนี่ยครับตะครุบได้นะครับ ครับก็จะยิง ให้ถูกนะครับตรง คู่ของใครของมันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็แก้แทนกันได้นะครับแก้แทนกันได้ นะท่าที่6ตะคุบได้นะครับ ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้ว เอามี ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านสมชาย วิทย์ดำรงท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมนะครับท่านรองโชคดีมังคลคีรีนะครับท่านรองวิทยาประเสริฐเจริญสุขนะครับจะให้เกียรติเป็นคนยิง นะครับเอาลูกหัวเข่าหรือลูกอีอก ไม่ท่านเอาลูกแรกเลยก็ได้ครับเอาสลอยเลยก็ได้ลูกขาเป็นเทรนเนอร์หน่อยเป็นเทรนเนอร์ด้วยอย่าเพิ่งไป เอาประกบคู่เลยเอา รับตากล้องกิติมศักดิ์จากท่านนิวัฒน์เจียวเรียกบุญญานะครับสท ท่านสทสมเกียรติครับ คุณพี่สมเกียรติครับ ยังขาดอีกสองแม่กับสอง ยังขาดอีกสองคนครับ ท่านสทสมเกียรติใครอีกก็ ท่านรองครับช้าๆก็ โอ้มันเน่า ท่านรองครับช้าๆก็ได้ครับผมกลัวหัวเข่าท่านครับใจเย็นๆครับ โอ้ เหมือนสนุกครับมีแคนนอนเหมือนกันเลยครับมีไส้เหมือนกันครับไส้โป้กับไส้ก้อย นะครับที่ผ่านไปเป็นสลอยใช่ไหมต่อไปเป็นลูกอีคอครับ อีคอหนูบอกเลยลูก จากคอนะครับ ครับจากคอครับใต้คางครับไปเลยครับ ครับ ตะคุบได้ครับตะคุบได้อีคอตะคุบได้ครับ ตรงคอครับท่านรองวิทยาครับตรงคอครับ
ทีมสบ้าทีมชายนะคะขอพบหัวหน้าทีมใหม่ค่ะ
ตะคุบได้นะครับตะคุบได้ ครับตะคุบได้ครับ
สบ้าทีมชายนะคะขอพบตัวแทนด้วยค่ะ
ลองโชคดีแล้วอยู่บ้านใต้ทีมบ้านไผ่แปลงเก่งเลย
ทีมสบ้าทีมชายนะคะหัวหน้าทีมด้วยค่ะ
โอ้แม่ เมื่อกี้ใครจับภาพได้ไปรับรางวัลนะครับที่ยิงถูกเมื่อกี้
ทีมสบ้าทีมผู้ชายนะคะทีมชายค่ะ
ต่อไปเป็น
พบกรรมการเลยค่ะ
อีอกครับอีอก
พบหัวหน้าทีมมาก่อนเลย
อีอกครับจากอกครับจากอกอีเอิกนะครับจากอกครับจากหน้าอกครับปั่นไปเลยครับตะคุบได้ครับตะคุบได้ อีอกตะคุบได้ครับ
นั่นแหละกำลังประกาศ
ตะคุบได้นะครับตะคุบได้นะครับทีนี้ ครับรอครับยิงทีละคนก็ได้ครับช้าๆครับ ครับเอาเลยครับ โอ้แม่นนะครับ เอาท่านรองโชคดีซ่อมหนึ่งคนครับซ่อมหนึ่งคน ซ่อมครับ ท่านี้เขาเรียกท่าซ่อมนะครับถ้าไม่ได้ก็ซ่อมครับ อันนี้อดีตแซมวัดวินแปลงเก่าเน่า อื่นด้วย <laughs> ครับไม่เป็นไรครับถือว่าซ้อมครับ เอาอีกสักลูกไหมครับ ไม่ครับทีนี้ลองเอาแม่นี้ครับ เอาต้น
กรรมการพูดให้
เปิดแล้วนะเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวมารับนายอยู่
หมดเวลาเหรอ